สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกเห็ดเข็มทองกันค่ะ เรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ วันนี้นะเราก็จะใช้เห็ดเข็มทองค่ะ แพ็คละครึ่งกิโลค่ะ 500 กรัม ตัดรากออกฉีกแล้วล้างให้สะอาดเลยค่ะ แล้วพักให้สะเด็ดน้ำแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ให้เรานะ แยกออกให้เขาเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ หอมแดง 200 กรัม กระเทียมจีน 100 กรัม ใบมะกรูด 10 ใบ พริกป่นปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ ให้นำกระเทียมค่ะ มาหั่นเป็นแผ่นๆเลยค่ะ โรยเกลือเพื่อให้กระเทียมคายน้ำค่ะ เคล้าเกลือลงไปเลยค่ะ จะทำให้กระเทียมของเรากรอบนะ แล้วเดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนค่ะ หอมแดงค่ะ นำมาซอยเป็นแผ่นเช่นเดียวกันเลยค่ะ เมื่อเราซอยเสร็จให้ใส่น้ำต้มสายชูลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ แล้วก็เคล้าเลยค่ะ การใส่น้ำต้มสายชูลงไปนะ จะทำให้เวลาเรานำไปเจียวแล้ว จะกรอบนานค่ะ เมื่อเราเคล้าจนทั่วแล้วนะ ให้เราโรยแป้งข้าวเจ้าค่ะ เพื่อความกรอบยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เคล้าเลยค่ะ ให้แค่เคลือบพอนะ และใบมะกรูดฉีกค่ะ เราจะไม่เอาแกนเนาะ เพราะว่าแกนมันจะขมค่ะ ให้เราฉีกใบมะกรูดเลยนะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดฉีก เตรียมจานหรือถาดใบใหญ่ๆ1ใบค่ะ แล้วใส่เห็ดเข็มทองลงไปเลยนะ นี่ค่ะ ฉีกให้หมดเลยเนาะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยหมด ยังไม่ทั่วเท่าไหร่นะ มาฉีกต่อ นี่ค่ะ ให้แบบนี้เลยนะ แล้วก็โรยแป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ เขาให้แค่เคลือบนะ ตั้งกระทะค่ะ และเทน้ำมันลงไปเลย ใช้ไฟกลางค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนค่ะ เราทอดใบมะกรูดเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดกรอบแล้วตักขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปก็ทอดหอมแดงค่ะ นี่ค่ะ ให้เราช้อนขึ้นก่อนเลยนะ หลังจากที่เขาเหลืองได้ประมาณสัก 70 นี่ค่ะ ช้อนขึ้นมาก่อนเลย แล้วเราก็ลงทอดอีกรอบนึงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเหลืองแล้วนะ ให้เราช้อนขึ้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาเหลืองข้างนอกอีกนะ ให้ประมาณสัก 90% แล้วเราก็ช้อนขึ้นได้เลยค่ะ กระเทียมค่ะ เราทอดนะ ด้วยไฟกลางค่ะ ค่อยๆทอด เสร็จแล้วเหลืองแล้วนะ ช้อนขึ้นได้เลยค่ะ และตามด้วยเห็ดเข็มทองเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะ ให้เขากระจายตัวค่ะ ทอดจนเหลืองกรอบเลยค่ะ ตอนที่เราใส่ไปใหม่เรายังไม่ต้องไปคนเขานะ เดี๋ยวพอเขาเริ่มที่จะสุกกรอบข้างนึงค่ะ เราค่อยมากลับเขาเนาะ แล้วเราหลังจากนั้นเราค่อยมาหมั่นคนค่ะ เขาจะได้เหลืองและกรอบทั่วกันค่ะ เหลืองแล้วเราช้อนขึ้นเลยค่ะ เราช้อนเศษออกให้หมดเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ตัวที่เหลือเนี่ยมันจะทำให้ขมนะ แล้วเราก็ทอดในกระทะต่อไปจนหมดค่ะ อุ๋ยก็จะมาลองด้วยกระดาษซับมันเนาะ ส่วนของเห็ดเข็มทองอ่ะ อุ๋ยก็จะเอามาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ บี้ๆหน่อยอ่ะ แต่ไม่ได้บี้ซะจนเละนะ ให้เขาแบบหักๆหน่อยค่ะ อย่างนี้เนาะ เขาก็ปกติเขาก็จะหักแล้วเพราะมันกรอบมาก นี่ค่ะ เทน้ำมันออกก่อนเลยนะ แล้วเปิดไฟอ่อนๆเลยนะ ให้มีความร้อนค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลย กระเทียม แล้วก็หอมเจียว น้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรส เกลือ แล้วก็พริกป่นค่ะ ปริมาณพริกป่นนี่ตามชอบเลยนะ แล้วเราก็เคล้าเลยค่ะ ให้พอมีความร้อนค่ะ น้ำตาลทรายจะได้ละลายนะ นี่ค่ะ อ่อนเผ็ดนิดนึง เติมพริกลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายหน่อยนึง เกลือนิดนึง ให้เราค่อยๆผัดค่อยๆชิมไปเรื่อยๆนะ เราอย่าเพิ่งใส่ทีเดียวค่ะ คนดูก่อนค่ะ ให้น้ำตาลทรายและเกลือเขาละลายนะ ไม่อย่างนั้นนะ พอเรามาชิมตอนหลังอะตอนที่เขายังไม่ละลายมันจะไม่รู้รสนะ ให้เราคั่วไปเรื่อยๆก่อน ด้วยไฟอ่อนๆนะ ค่ะ เมื่อเราได้รสชาติแล้วนะ นี่ค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลย ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับน้ำพริกเห็ดเข็มทอง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ